เคยเห็นเมนูนี้
อ๋อ
ถ้าเดาไม่ผิดนะเหมือนกับว่าเปิดออกมาเนี่ยเขาจะมีหลายเนื้อสัตว์อะเรียงๆกันอยู่อะไรเงี้ยให้เราเลือกกิน แล้วมันก็จะแบบว่าพอมันมีหลายเนื้อสัตว์ในจานเดียวอะเวลากินเราก็จะไม่เลี่ยนอะ
อืม
เปลี่ยนไปกินนั้นนี้แล้วประกอบกับเอาเนื้อราดจะอร่อย ให้ทีมงานเฉลยดีกว่าว่าเมนูนี้มันชื่อเมนูว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่า veggie combo อ่ะมัน
เวจ
ฮะ
เป็นเหมือน
จี้ของ
เป็นอาหารมังสวิรัติหน่อย
อ๋อไม่เนื้อเลยเศร้าอ่ะพูดซะดูมีความรู้เลยอ่ะสวัสดีครับ
นั่งเนื้อสัตว์ไหน
อยู่กับพวกเรานะครับ ติดรีวิวแล้ว
ติด
วันนี้เราจะมารีวิวอาหารนานาชาติกันอีกแล้วครับ
เอาเหมือนครั้งที่แล้วเลยใช่ไหมคะก็คือมีเกมให้ผักเล่นอีกแล้ว
ใช่แต่ไม่ แต่ไม่รู้ว่าเกมอะไรอีกแล้ว
วันนี้เกมมันจะง่ายมากที่สุดเลยไม่เคยง่ายขนาดนี้มาก่อน ก็คือเกมแรกของวันนี้ที่เราจะให้ทั้งสีวาแล้วก็ผักกาดเล่นก็คือ เราจะให้ทั้งสองคนดูภาชนะที่ใส่อาหารนานาชาตินั้นมาว่ามันคืออาหารนานาชาติของประเทศอะไร
ว้า
ดูแค่จานที่ใส่อะนะ
ก็มันใส่อาหารมานะมันก็ต้องมีเศษเอาของอาหารเห็นอยู่อะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
แล้วถ้ามันเป็นของแห้งคือไม่ได้เห็นน่ะก็คือแบบ ก็คือห้ามชิมด้วยดูเฉยๆ
ดูเฉยๆห้ามชิม
อ๋อ โอเคได้ค่ะ
ห้ามดมห้ามอะไรทั้งนั้นดูอย่าง
เพิ่ม
อ๋อ
เดียวดูแต่ตามือจับต้อง
อ๋อ
หวังว่าภาชนะนั้นมันจะเปลอะบ้างนะ <laughs> เราพร้อมที่จะดูภาชนะที่เปลอะนั้นแล้วว่าเป็นเกมอะไรนะครับว่าจะได้เป็นเมนูอะไรพร้อมแล้วมากันเลยครับเย้
โอเคค่ะ โอเค
ภาชนะใส่อาหารจากอาหารนานาชาติประเทศแรกมาเลยเอาเข้ามาเลยจ้า
โอ้แม่ โอ้ยรู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรนี่ ห้ามจับนี่เหรอ
อ๋อ
เออดูอย่างเดียว
คือเนื่องจากว่า
สีขาวๆเนี่ย
มันเป็นของแห้งเหมือนที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะ
ไม่มันมีน้ำนะเนี่ยดูดิเห็นไหมหยดน้ำอ่ะ
เออ หยดน้ำแต่เป็นน้ำที่แบบไม่ใช่แกงอ่ะ
อือหือ ไม่ใช่แกงเป็น
ไม่ใช่ผัก
เหมือนเหงื่อ
หยาดเหงื่อแรงกาย
<laughs> เป็นเหมือนหยาดเหงื่อที่อยู่ในถ้วย
อย่างหนึ่งของพนักงานที่หยดลงมาใส่ภาชนะนี้
อ่ะ
เอ้ยแต่มันเหมือนของหวานเลยอ่ะ
แต่ทีมงานเนี่ยยังใจดีกับเราโดยไม่เอาสิ่งนี้ออกให้เรานะนี่เห็นไหม่
ใช
นี่
แม่ใจดีไง
น่ากลัวมาก
เห็นแต่น้ำใสๆง่ายๆมันแบบว่าใจร้ายเกิน
มันคืออะไรวะ
สิว่าสิรู้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
สิรู้
เฮ้ยรู้ได้ไงวะอาหารคาวหรืออาหารหวานอะ
ผักกาดดูดีๆสิ่งนั้นแหละมันบอกได้เลยว่ามันคืออะไร
อะไรวะเหมือนโฟมอะ
สิ่งนี้มันคือทั้งของหวานและของคาวมันเป็นแบบกึ่งกึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เออช่างเหอะผักเดาแหละ
สิขอเดาว่ามันมาจากประเทศจีน มันคือซาลาเปา
เกะอู้ ใช่ไหม มันนึ่งด้วยอู้ เทบอกเฮ้ยแต่ว่าเก่งว่ะใช่เลยอ่ะ เออว่ะ
มันคือแป้งปุยปุย
อ่ะนั่นตอบฮ่องกงฮ่องกง
อ่ะ
เฮ้ยฮ่องกงมีไปแล้ว
อ่าเหรอ เนเธอร์แลนด์แล้วกันค่ะ
ไปไกลอยู่นะ
ไม่รู้ล่ะไปไกลเลย
สรุปว่าเมื่อกี้สี่ตอบจีนผักกาดตอบว่าเนเธอร์แลนด์ไปไกลมาก มาต่อไปดีกว่าว่าเป็นอะไรฮะ แทมแทแดมหุยรอบนี้
เออมัน ว้าว
น้องเปื้อน
อันนี้ไม่ให้จับนะเพราะว่าพี่ว่ามันง่ายมากห้ามจับดูอย่างเดียววิเคราะห์อย่างเดียว
โอ้ ยง่ายเหรอ
ง่ายหรอ
ไม่ง่ายนะ
โหง่ายนะมันเป็นสีเป็นสันเป็นอะไรขนาดนี้
เอิ่มผักว่ามันเป็นโซนยุโรปอันเนี้ย
เฮ้ย
ผักว่าผักคิดชื่อเมนูออกแต่ผักไม่รู้ว่ามันคือประเทศอะไรอ่ะมันเหมือนแบบ
เฮ้ย
ลาซานญ่ามักกะโรนีอย่างนี้ไหม
เฮ้ย
ตอนเนี้ยแค่จะเดาอ่ะยังยากเลยกำลังคิดชื่อประเทศอยู่ว่าไปไหนดี
เออใช่กำลังคิดชื่อประเทศอยู่ตอนเนี้ย
อ่ะประเทศแปลกๆอันเนปาลนะ
เฮ้ย
เดาอันนี้คือเดาเลย
อะไรวะ
เฮ้ย
เบลเยียม
เฮ้ย
เฮ้ย
เออผักกับเบลเยียมเลยค่ะเสร็จละ
เออ ประเทศดูฟังดูดี
ตอบแล้วขนลุกเลย
มาขอยืนคำตอบครั้งสุดท้ายผมตอบว่าเนปาล
เบลเยียมค่ะ
อ่า
อ่าโอเค แรง
เอ้ย
แน่นอนว่าอาหารจานนี้ไม่ใช่อาหารจานหลักครับ
เฮ้ย
ว้าเป็น
เพราะมันคืออาหารว่าง มันไม่มีใดๆเลย
ไม่มันมีเศษผักนี่ไงมันเป็นน้ำซุปเว้ยน้ำซุปข้าวมันไก่ชัดเลย
เฮ้ยมันมีหัวหอมเอ้ย
ข้าวมันไก่ก็มา
เขาเรียก
น้ำซุปข้าวมันไก่ชัดเลย
เหมือนหอมแดงปะเหมือนหอมแดง
เออว่าเฮ้ยมันเหมือนอันนั้นเลยอ่ะที่ไม่กินตัดเลี่ยนอ่ะในหมูสะเต๊ะกับในที่
บะอาจาดมันเรียกว่าอาจาด
สีวาใช่ ที่มีแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นน้ำเปรี้ยว
อ่า เฮ้ยกลิ่นแรงกลิ่นแรงอยู่หรือว่ากลิ่นจากที่อื่น
ๆไม่
ใช่เพราะเมื่อกี้
เบาเบาเบาประกาศพวก
ที่กินส้มตำมาอยู่แถวนี้
อ๋อ
เฮ้ยเอาแหละเดาว่ามันคือโซนเอเชียแน่นอน
อ่
อืม
เพราะว่า
า
ผักก็ว่ามันคือเอเชีย
เพราะว่าผักอะไรเงี้ยมันค่อนข้างใกล้กับไทยแลนด์มาก
อ่ะตอบเลยตอบเลยตอบเลย
สิขอตอบว่ามันคือ ลาวนั่นแหละลาวครับ
หมดเลย อินโดนีเซียค่ะ
อ่าโอเค
อ่า ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของการเฉลยแล้วนะ ซึ่งจานแรกสิวาตอบจีนไปแล้วผักกาดอะ
เนเธอร์แลนด์ค่ะ
มาเฉลยกันว่าจะถูกหรือผิด
และอาหารนานาชาติจานแรกคืออาหารที่มาจากประเท
ผิดแน่ๆ
ศ
อ่ะ
สิ่งนี้มันคือทั้งของหวานและของคาว มันเป็นแบบกึ่งๆ
เฮ้ย
มันมาจากประเทศจีน มันคือซาลาเปา
ที่อู้ ใช่ไหม มันนึ่งด้วย อันนั้นตอบฮ่องกงฮ่องกง
อ่ะ
เฮ้ยฮ่องกงมีไปแล้ว
อ่าเหรอ เนเธอร์แลนด์แล้วกันค่ะ
ประเทศ
ประเทศ
ประเทศจีน
เอามัน
เมนูนี้ก็คือมีทั้งสองอย่างเลยคือมีหมั่นโถแล้วก็มีเคาหยกที่เขาจะกินด้วยกัน
มัน
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
เคาหยก
เขาอยู่น่า
คาวหยก
ใช่
กินนะเหมือนขาหมูอ่ะ
เคาหยกก็คือเคาหยกหมูอบเผือก
เอ้ยยา
มันจะคือหมูสามชั้นแล้วเขาเอาไปอบ
ว้าว
บนเผือกอะไรอย่างนี้
น่ากินค่ะ
ถูกแล้วหนึ่งถูกแล้วหนึ่ง
เออเก่งมากเก่งมาก
ต้องกินคู่กันเหรอ
เออกินยังไงอ่ะ
กินด้วยกันกินด้วยกันเลยอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแป้งที่ค่อนข้างจะจืดอะเนาะ
จืดเลยแหละแป้งเปล่าขนาดนี้
จืดเลยแป้งเปล่าเลย
อร่อยไหมคะเฉยๆแน่เลยอ่ะใช่ปะ
ไม่ค่อยชอบแพ้เมนูนี้ ไม่ปลื้ม
ไม่ค่อยถูก
คือสิว่าไอตัวเนี้ยออกแนวเลี่ยนด้วยนะเขาเนี่ยไม่ค่อยมีผักหรือผัดพริกหรือกระเทียมอะไรเยอะแยะมาก
ใช่ แล้วเป็นแบบหมูเป็นหมูสามชั้นด้วยอ่ะใช่
แต่ทีเนี้ยก็คิดว่าเขาก็คิดเผื่อมาแล้วแหละเขาก็เลยมีไอตัวน้ำจิ้มไอน้ำซอสอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ราดด้วย
อ่า
แล้วกินคู่กับเนี้ยมันก็อาจจะช่วยให้กลมกล่อมมากขึ้นแต่รวมๆแล้วเนี่ยเฉพาะเมนูนี้นะที่เรากินไปเนี่ยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ครับทุก
อืม
ใช่
คนให้4คะแนนครับสำหรับศิวา
เออ ผักก็ให้สี่เหมือนกันค่ะ
<laughs> พอไม่ถูกปากเอ้ยแต่ไม่แน่นะคนอื่นกินนะอาจจะอร่อยมากก็ได้อันนี้ไม่ถูกปากเราเฉยๆเราจะมาเฉลยจานที่2นะครับว่าเป็นอาหารนานาชาติจากประเทศอะไรนะครับศิวาไทยเนปาลไป
เศร้าจังเลยอ่ะ โอ้ยเออ ใช่ใช่ใช่ มันไม่ถูกปากเลยใช่ไหม ผักเบลเยียมค่ะ
มาดูว่า2ประเทศนี้ไม่รู้มาจากไหนนะแต่ลองดูก่อนว่าถูกหรือเปล่านะครับมาพร้อมเฉลยแล้ว
และอาหารจานที่สองมาจากประเทศ
เอิ่มผักว่ามันเป็นโซนยุโรปอันเนี้ยผักว่าผักคิดชื่อเมนูออกแต่ผักไม่รู้ว่ามันคือประเทศอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตอนนี้แค่จะเดาอ่ะยังยากเลยกำลังคิดชื่อประเทศอยู่ว่าไปไหนดีเนปาลนะ
เออใช่ เบลเยียม
ประเทศ
ประเทศ
ประเทศเยเมน
เฮ้ย ไม่มีชื่อนี้อยู่ในหัวละอุ้ยแต่น่ากินว่ะ
วิหน้าตาอลังการมาก
เออนี่น่ากินอ่ะ
มันคือเมนู
ฟาซ่านั่นเองครับผมแต่ถามก่อนอันนี้เนื้ออะไรนะคะ เนื้อแพะ
เนื้อแพะ
อันนี้ชอบแน่เลยว่ะ
เนื้อแพะ เฮ้ยได้กินของใหม่อีกแล้ว
ทำไมถึงชอบเอาแกะเอาแพะอะไรอย่างงี้มาให้กินวะ
โอ้ยได้ชิมอันนี้คุ้มอ่ะได้กินเนื้อแปลกๆเยอะเลยว่าเป็นยังไง
อ่ะซีวาก่อนเลยน่าจะชอบน่าจะถูกปากนะคะเนื้อแพะมันเหมือนเอาเนื้อแพะมาสับจนร่วนหรือเปล่าคือแบบเละมาก นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือเนื้อแพะ แต่กินดีนะ
อ่า
ดีแน่ๆ
โอ้ คือวายชอบไหม
<laughs> มา
ชอบไหม อืม ดี
อร่อย
เหมือนมัสมั่น
อ่า
ถูก
ดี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 แล้วแป้งคือชอบแป้งที่มันเหนียวอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหนียวแต่ดีใช่ไหม
เหนียวดี
เนี่ยแต่ดีค่ะ
ตัวน้ำเนี่ยเขาจะมีความใสกว่าของเรามันจะหนืดๆนิดนึงใช่ไหมแต่ตัวเนื้อแพะจะมีความนุ่มน้อยกว่าเนื้อทั่วไปครับจะมีความแบบเคี้ยวยากนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงขนาดเหนียวจนเคี้ยวไม่ออกนะแล้วก็
อืม
แต่
ตัวเนื้อธรรมชาติของแพะเนี่ยเขาจะมีความ
อืม
สาบๆหน่อยนึงครับแต่ว่าด้วยความที่มีเขาเป็นเครื่องคล้ายๆมัสมั่นเนี่ยมันกลบทุกอย่างได้แล้วประกอบกับกินคู่กับไอ้แป้งเนี่ยแล้วนะก็เข้ากันดีเอาผักกาดก่อนให้เท่าไหร่
ค่ะ ผักให้8แล้วกันค่ะ
อ๋อเยอะนะ
อ่าสิ
ตัดขอตัดตรงเนื้อแพะไงเพราะว่ามีกลิ่นสาบ
อ่า สิให้ 8.5 ครับ
เอ้า
เอาหนูให้10 อ่ะ
โอ้นึกว่าจะให้ 10
เยอะนะ ให้ 8.5 เพราะว่าถึงแม้ว่ารสชาติจะอร่อยภาพรวมจะดีเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังมีความตัดเลี่ยนน้อยอยู่สิคิดว่าถ้าเกิดืกินไปอีกหลายคำอ่ะมันเลี่ยนแน่นอนใช่
อ ม เลี่ยนใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้มีพวกแบบพริกหรือมะนาวอะไรที่มันแบบ
เออ
ดูตัดเลี่ยนเท่าไหร่ โอเคพอแล้วนะครับสำหรับการจะเฉลยเมนูที่ 3 นะครับว่ามาจากประเทศอะไรกันนะครับ
ค่ะผักทายว่าอินโดนีเซียสิว่า
ลาว
อ่า
เดี๋ยวจะเฉลยแล้วหันหลังเลยครับ
ได้ค่ะ
และอาหารนานาชาติจานที่สามมาจากประเทศ
น้ำซุปข้าวมันไก่ชัดเลยมันเหมือนอันนั้นเลยอ่ะที่ไม่กินตัดเลี่ยนอ่ะในหมูสเต็ก
มันเรียกว่าอาจารย์
ที่มีแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นน้ำเปรี้ยว
อ่า สิขอตอบว่ามันคือ
เลย
ลาวนั่นแหละ
ๆหมดเลย
ลาวครับ
อินโดนีเซียค่ะ
มีคนตอบถูกหรือเปล่านะ
เฮ้ย
ไม่เขาลึก
ประเท
เฮ้ย
ศ ประเทศเอธิโอเปีย
เอออะ
อ่านเลย
เฮ้ยน่ากินน่ะ
เอ้ยแต่ว่าหน้าตาแบบ
หน้าตาดูดี
นี่เห็นไหมทายถูกเป๊ะเลยมันจะต้องเป็นแบบนั้นที่มันเป็นแบบอะไรนะน้ำตัดเลี่ยนใช่ไหม
เอ้ยมี เออเออสิเคยอ่านเมนูจากเอธิโอเปียเพราะเขาจะมีข่าวว่าคนแบบขาดสารอาหารอะไรใช่ไหมก็ลองอ่านเมนูที่เขากินกันดู
อ๋ออ๋อ
เออแล้วปรากฏว่าเคยเห็นเมนูนี้
อ๋อ
ถ้าเดาไม่ผิดนะเหมือนกับว่าเปิดออกมาเนี่ยเขาจะมีหลายเนื้อสัตว์อะอยู่
อ๋อก็คืออยากให้คนแบบว่า
ใช่แต่อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าที่เคยเห็นน่ะมันเป็นแบบมันเป็นคือแป้งแบบเนี้ยเลยครับแล้วก็แบบมีหลายเนื้อสัตว์คือมีเนื้อไก่เนื้อหมูแล้วก็เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเรียงเรียงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกกินแล้วมันก็จะแบบว่าพอมันมีหลายเนื้อสัตว์ในจานเดียวอ่ะเวลากินเราก็จะไม่เลี่ยนอ่ะเออเปลี่ยนไปกินอันนั้นอันนี้แล้วประกอบกับเอาเนื้อราดจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาหาร อืม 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 อ
เออื
ม
อาจจะให้ทีมงานเฉลยดีกว่าว่าเมนูนี้มันชื่อเมนูว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่า veggie combo อะมัน
เวจ
ฮะ
เป็นเหมือน
จี้คอม
เป็นอาหารมังสวิรัติหน่อย
นั่นเป็นเนื้อสัตว์ไหน
อ๋อไม่เนื้อเลยเศร้าอ่ะพูดซะดูมีความรู้เลยอ่ะ
เวจจี้คอมโบ
เป็นมังเฉยเลย มาครับทุกคนเราจะมาชิมเมนูที่ชื่อว่า
เวจจี้คอมโบค่ะ
จากประเทศเอธิโอเปียนะครับ
มาเดี๋ยวเราจะต้องทำการ
เปิดน้องออกก่อน
กลิ่นดีมากทุกคน
โอ้ยผมมีความเป็นโรคกลัวรูหน่อยๆอะ
อืม เป็นโรคกลัวรูแล้วมันเป็นรูๆอ่ะ
โอ้ยขนลุกนิดนึง
กันทำไมวะ
เฮ้ยแต่ว่าอะมองข้ามไปมันต้องอร่อยแน่ๆเฮ้ยลักษณะแป้งเขาเหมือนมีเป็นรอยแฉกๆเอาไว้มันแตกเหรอ
ลักษณะแป้งเป็นรูๆ ผักคันนะ ผักคันนะ
โอเคเราจะมองข้ามรูนั้นไปนะครับแล้วก็มาลองกินกันกินเหมือนพิซซ่ามาก
ค่ะ อืมค่ะอันนี้มันต้องกินยังไงอ่ะแป้งแล้วก็
สิว่าเราเอาแป้งมาก่อนแล้วก็ค่อยตักพวกนี้มาวางทับ
อืมโอเค อ่ะได้
มาครับหนึ่งคำแบบจุกๆไป
โอ้โหหมดแล้ว
อันเนี้ยรสชาติแรงมากเลยอะน้ำจิ้มอะไรของเขาเนี่ยครับมันคงทำหน้าที่เหมือนอาจารย์แหละในหมูสะเต๊ะอะมันจะลักษณะคล้ายกันแต่ว่ารสชาติแบบเปรี้ยวแหลมเลย
อืมใช่เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวแหลม
แต่ว่าผักว่าพวกนี้รสชาติดีนะ
รสชาติดี
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผักไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเละไปหน่อย
แต่เสียตัวเสียเห็นตรงข้ามนิดนึงคือเสียแอบชอบไอตัวแป้ง
อ่า
มันช่วยทำให้ตัวผักกับที่เรากินเข้าไปอ่ะอร่อย
อืม
แต่ไม่แน่เพราะสีใสเนี้ยเยอะไปหน่อยนึงมันเลยออกแบบเปรี้ยวแหลมมากเลยอ่ะเดี๋ยวลอง
อืม เฮ้ยแต่ผักชอบอันนี้นะไหนขอชิมแบบไม่กินอะไรเลยขอแบบกินน้ำจิ้มอย่างเดียว
เฮ้ย love น้ำจิ้มเหรอ
ไม่อยากรู้ว่ามันแบบว่ายังไงไง
ก็เลยจะชิมรสน้ำจิ้มแยก
อร่อยนะ
อืม
แต่เปรี้ยวจริงค่ะ
อ่าหรือผักกาดชอบเปรี้ยวหรือเปล่า
อืมโอ้อันนี้ผักว่าแปลกที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยอะ
ใช่
ผักให้7
4ให้8ครับอาจจะไม่ได้ถูกปากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าให้คะแนนความว้าวของมันอะเยอะมากเลยเพราะลักษณะการวิธีการกินอะมันแปลก
อืม อ่า
ก็พอกางมาปุ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็รสชาติมันแปลกใหม่กินเข้าไปแล้วเหมือนแบบเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆอ่ะก็รู้สึกชอบประทับใจจาก
อืม ใช่
เอธิโอเปีย
ผักกาดให้7แต่ดูชอบมากเลยอ่ะทำไมให้แค่7เอง
คือพอเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วมันแบบมันแอบเลี่ยนอะคือผักไม่ค่อยชอบแป้งที่มันนุ่มๆไง
อ๋อ
มันเลี่ยนไปหมดเลย
อ๋ออาจจะหักคะแนนตรงแป้งใช่ป่ะเออ
เออ
แล้วก็ชิมกันไปแล้วนะครับสำหรับอาหารนานาชาติทั้ง3ประเทศนะครับมีประเทศอะไรบ้างนะ
ค่ะ จีน
เยเมน
เยเมน
และเอธิโอเปียนะครับผม
ค่ะ
ผักกาดชอบประเทศอะไรมากที่สุด
ถ้าในสามวันนี้ให้เลือกเยเมน
ที่รสชาติคล้ายๆกับมัสมั่น
อ่าใช่ค่ะ
เห็นด้วยนี่คือชอบมากครับในกินแล้วอร่อยเลย
น่าจะถูกปากคนไทยที่สุดแล้วไหมเออ
ใช่ แล้วก็อันนึงที่ขาดไม่ได้ที่เราแอบชอบเหมือนกันนะเอธิโอเปีย
อ่าสิวะชอบไปที่ไปหรอ ชอบอะไรสุดอ่ะ
เรารู้สึกว่าประทับใจใช้คำว่าประทับใจใช่เพราะว่ามันแปลกใหม่แล้วก็มันเป็นเมนูผักที่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย
อ่าประทับใจ
มันครบรสอยู่นะ
อืม
ก็ขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะทีมงานเขาอุตส่าห์ไปหามาได้ขนาดนี้
เออ <laughs> คือไม่คิดว่าประเทศไทยจะมีร้านอาหารต่างประเทศเยอะขนาดนี้นะ
เราก็เลยเพิ่งรู้เหมือนกันพอมาถ่ายก็แบบเอ้ยดูดิเอธิโอเปียอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเยอะมากอ่ะเยอะมาก
ใช่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับก็ทุกคนดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากลองกินเนี่ยลองหาดูลองสั่งดูมันแบบ
ลอง search ดู
อาจจะเบื่ออาหารไทยเนาะก็ลองแบบหาอาหารนานาชาติมากินกันดูนะครับวันนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปรีวิวอาหารนานาชาติของพวกเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็สำหรับนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บ
ติดรีวิวแหละ
ย